สวัสดีครับพบกับช่องเด็กอ้วนคนบ้านนอกครับ คลิปนี้เราก็พามาทำบุญกันที่ วัดเขาสูงแจ่มฟ้า อยู่ที่ ตำบล30หาบนะครับอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปรับชมคลิปกันเลยครับ
มาถึงยังดินแดนแห่งนี้นะครับวัดเขาสูงยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ยังสถานลานบุญแห่งนี้นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเลยวันนี้มาอย่างไม่ขาดสายเลยทีเดียวนะครับรถมากันแบบไม่ขาดสายเลยนะครับ
อันนี้ที่เราเห็นอยู่ทางด้านหน้านี้ก็จะเป็น
ในอุโบสถก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะลงมาขอพรด้านล่าง
สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับ
ก็รับสังฆทานอยู่ด้านล่างนะครับท่านไปขอพรขอวัตถุมงคลนะครับติดรถติดเรือกันไปนะครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยหลวงปู่ทวดนะครับก็ไปขอพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับและที่สำคัญนะครับสะพานลอยกำลังก่อสร้างอยู่ในขณะนี้นะครับร่วมกันเป็นเจ้าภาพสร้างสะพานลอยด้วยกันนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อบอกว่ามีโอกาสแล้วต้องสร้างสะพานลอยด้วยกันนะครับแล้วแต่
นี่เราก็กำลังจะเดินเข้าไปกัน ภายในวัดนะครับ
ประดิษฐานยังหน้าอุโบสถของวัดเขาสูงแจ่มฟ้า
อันนี้ก็จะเป็นป้าย ทางด้านหน้าทางเข้าวัดนะครับ
นะครับกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเพื่อนะครับขอพรจากท่าน นะครับขอความร่ำรวยนะครับจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
นี่เราก็รับชมภาพบรรยากาศกันไปเรื่อยๆครับ
นะครับและที่สำคัญอย่าลืมนะครับร่วมกันเป็นเจ้าภาพสร้างสะพานรวยนะครับกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเลยนะครับ นะครับและที่สำคัญนะครับร่วมกับเป็นเจ้าภาพสร้างสะพานรวยด้วยกันนะครับสะพานแห่งความร่ำรวยสะพานรวยที่เดียวในโลกนะครับวัดเขาสูงแจ่มฟ้า นะครับเราก็เดินลอดเสาแดงนะครับเสาแห่งความสำเร็จเสาแห่งความโชคดี นะครับที่สำคัญนะครับเสาแห่งความโชคดีของเราก็อธิษฐานก่อนนะครับก่อนที่เราจะเดินนะครับอธิษฐานถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานยังวัดเขาสูงนะครับไม่ว่าจะเป็นสมเด็จพระอาจารย์โต หลวงปู่ทวดตุนาคานะครับที่ทางสายจริงๆนะครับพี่น้องสายบุญนะครับที่นึกถึงยังวัดเขาสูงแจ่มฟ้าวันนี้ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับตั้งจิตตั้งใจมาจากบ้านนะครับที่จะเป็นพระนอนหรือว่าพระประธานนะครับในอุโบสถของวัดเขาสูงนะครับและที่สำคัญก็ลงมาขอพรด้านล่างนะครับแล้วก็ถวายสังฆทานให้กับท่าน
ครับผมตอนนี้เราก็กำลังจะเดินขึ้นไปกันที่ด้านบน ของวัดนะครับ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับพร้อมกับขอวัตถุมงคลติดรถนะครับรวมถึงนะครับได้สร้างสะพานรวยกับวัดเขาสูงของเรานะครับเดี๋ยวถ้าเกิดมาเที่ยวอีก
นะครับเราก็จะดูว่าสะพานรวยของเรานั้นเสร็จแล้วหรือยังนะครับมีโอกาสได้สร้างสะพานรวยเราก็จะได้รวยไปด้วยกันนะครับฉะนั้นพระเดชพระคุณหลวงพ่อบอกว่าแล้วแต่กำลังศรัทธาที่เราจะไหวนะครับร่วมกันเป็นเจ้าภาพสร้างสะพานรวยด้วยกันนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับพี่น้องสายบุญที่หลั่งไหลกันมาเรื่อยๆในขณะนี้นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับเข้าสู่ มาลานบุญแห่งนี้นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านที่มาเยือนยังดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่สูงที่สุดของภาคกานะครับดินแดนของวัดเขาสูงนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่สถานบุญแห่งนี้นะครับแล้วก็ทำบุญนะครับปิดทองพระประธานในอุโบสถนะครับขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลในช่วงปีใหม่นะครับให้กับตัวเองและก็ครอบครัวนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับขึ้นไปปิดทองด้านบนก่อนนะครับพี่น้องสายบุญที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปปิดทองด้านบนกันก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะได้ถ่ายรูปร่วมกันกับบริเวณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับที่งดงามและก็เต็มไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์ที่เรารวมอยู่ณจุดที่นี้นะครับของวัดเขาสูงแจ่มฟ้านะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับสายบุญที่ทยอยเดินทางกันมาเรื่อยๆนะครับหลั่งไหลเข้าสู่ด้านในแล้วก็ขึ้นไปปิดทองบนอุโบสถกันก่อนนะครับ
นี่เราก็เดินขึ้นมาถึงด้านบน ของวัดกันแล้วนะครับ
นะครับ
ด้านหน้าวิหารก็จะมี รูปปั้นมังกรนะครับ
นะครับยินดีต้อนรับนะครับพี่น้องสายบุญที่หลั่งไหลกันมาเรื่อยๆนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ
แล้วก็จะมีพระราหูนะครับ
วันนี้พี่น้องมาเยอะเหลือเกินนะครับเดินทางมาที่วัดเขาสูงของเรานะครับขึ้นไปปิดทองด้านบนก่อนนะครับปิดทองพระประธานในอุโบสถของวัดเขาสูงก่อนนะครับขึ้นไปปิดทองด้านบนขอพรนะครับแล้วก็ลงมาไหว้พระขอพรด้านล่างนะครับจากด้านเดียวนะครับไปสร้างสะพานโดยด้วยกันนะครับและที่สำคัญพี่น้องที่มาถึงกันใหม่ๆนะครับขึ้นไปปิดทองก่อนนะครับปิดทองด้านบนนะครับที่วัดเขาสูงขึ้นไปปิดนะครับดินแดนที่มีแต่ความสบายใจนะครับความตั้งใจรู้สึกเรื่องบุญนะครับดินแดนที่มีความศักดิ์สิทธิ์ที่สุดแล้ว
ทางด้านนี้ก็จะเป็น จุดชมวิวด้านหน้าองค์หลวงปู่ทวดนะครับ
นะครับเพื่อเป็นสิริมงคลในช่วงปีใหม่ นะครับปิดทองด้านบนเสร็จแล้วก็
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศด้านหน้าองค์หลวงของปู่ทวดนะครับ
แล้ว เราก็จะขึ้นไปทุกเสาเลยนะครับยืนถ่ายรูปได้นะครับยืนถ่ายรูปไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับแต่ขึ้นไปทุกเสาเราจะเดินไปถึงพระธาตุเจดีย์เดินไปถึงพระพิฆเนศแล้วก็ของูสัก3ตัวนะครับ เดี๋ยวเราปิดทองด้านบนก่อนนะครับขึ้นไปปิดทองด้านบนก่อนนะครับมาถึงในวัดเขาสูงแล้วก็ปิดทองขอพรด้านบนก็ก่อนนะครับ ทราบว่าตอนนี้ร้านกาแฟประมาณ100 กว่าคนรอกาแฟถ้วยเดียวนะครับเมื่อมีโอกาสแล้วปูนก็ต้องการเจ้าภาพปูนทรายก็ต้องการเจ้าภาพก่อนนะครับ
เราก็กำลังจะขึ้นไปไหว้พระกันด้านบนนะครับ
ปิดทองบน อุโบสถของวัดเขาสูงก่อนนะครับ แล้วที่สำคัญเดี๋ยวเราจะได้ลงมาถ่ายรูปนะครับขอพรตามจุดต่างๆนะครับ
เนื่องจากวันที่เราไปก็
เสาแดงเสาแห่ง
จะตรงกับวันหยุดช่วงปีใหม่พอดีก็อาจจะมี
ความศักดิ์สิทธิ์เสาแห่งความโชคดี นะครับ
นักท่องเที่ยวไปทำบุญกัน
มาถึงแล้วก็ เดี๋ยวเราขอพร
ค่อนข้างหนาตานะครับ
นะครับบริเวณหน้าเสาก่อนนะครับนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานในวัดเขาสูงนะครับขอความโชคดี
เราก็รับชมคลิปกันไปเรื่อยๆครับ
น้าตุ่นอยู่ที่ไหนเอ่ย น้าตุ่นบอกว่าน้าตุ่นอยู่ที่ไหน
นี่ก็จะเป็น ภายในวิหารนะครับ
เรียนเชิญนะครับพี่น้องเรียนเชิญพี่น้องสายบุญนะครับขึ้นไปปิดทองด้านบนก่อนนะครับ ปิดทองขอพรพระประธานอุโบสถเสร็จแล้วเดี๋ยว นะครับเราลงมาด้านล่างขอพรด้านล่างก่อน ของญาติโยมทุกคนนะครับบาทเดียวก็มีค่านะครับบาทเดียวก็สามารถสร้างสะพานได้นะครับฉะนั้นถ้าเกิดว่าพี่น้องนักบุญเราทำนะครับก็อยากให้ร่วมกันสร้างสะพานรวยนะครับของพระเดชพระคุณหลวงพ่อของเรานะครับ แล้วแต่กำลังศรัทธาที่เราจะได้ร่วมทำบุญในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราสร้างสะพานรวยขอพรข้างบนเสร็จแล้วก็มาเดินลอดเสาแดงนะครับเสาแห่งความโชคดีเสาแห่งความสำเร็จในชีวิตนะครับอธิษฐานถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานในวัดเขาสูงของเรานะครับและก็ขอบุญบารมีให้ท่านประทานพรให้กับเรานะครับในการเดินลอดเสาแดงครั้งนี้ให้มีแต่ความสำเร็จมีแต่ความร่ำรวยนะครับเดินไปถ่ายรูปไปได้เลยนะครับเดินไปถ่ายรูปไปได้เลยนะครับแล้วก็เดินเข้าถึงเสานะครับเดินพ้นเมื่อไหร่นะครับเราก็จะมีแต่ความโชคดีมีแต่ความ
นี่ ด้านหลังวิหารก็จะมี พระนอนอยู่ทางด้านนี้นะครับ นี่ก็จะเป็น บริเวณโดย รอบวิหารนะครับ
โชคดีมีแต่ความสำเร็จในชีวิตนะครับอันนี้ซึ่งอาจารย์บอกว่าเสาแดงนะครับคือเสาแห่งความโชคดีนะครับหลายๆท่านอาจจะไม่เข้าใจนะครับคำอธิบายพระอาจารย์นิดหนึ่ง นะครับเป็นเสาแห่งความโชคดีเสาแห่งความสำเร็จนะครับทุกๆเสานั้น นะครับยินดีต้อนรับยังสถานบุญแห่งนี้นะครับยินดีต้อนรับกับพี่น้องที่ยังคงหลั่งไหลกันมาเรื่อยๆนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ยังสถานบุญแห่งนี้กันนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปปิดทองพระประธานในอุโบสถก่อนนะครับขึ้นไปปิดทองด้าน
ก็ได้
นะครับยินดีต้อนรับพี่น้องที่เดินทางมาถึงกันใหม่ๆในขณะนี้นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ยสถานลานบุญแห่งนี้ นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ เรามายังวัดเขาสูงแล้วขึ้นไปปิดทองด้านบนกันสักก่อนนะครับ ในอุโบสถของวัดเรา นะครับขึ้นไปปิดทองด้านบนกันสักก่อนนะครับ เดี๋ยวปิดทองเสร็จแล้วก็ลงมาไหว้ขอพรด้านล่างกันนะครับแล้วก็เดินลอดเสาแห่งความสำเร็จเสาแห่งความโชคดีนะครับอธิษฐาน ถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นสถานในวัดเขาสูงก่อนนะครับหลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็เดินลอดเสา นะครับเพื่อ เป็นสิริมงคลกับตัวเราเองและก็ครอบครัว
จึงจะเดินลอดตอนกลับแล้วเนี่ย
นะครับวันนี้มายังวัดเขาสูงแล้วก็ขึ้นไปปิดทองด้านบนก่อนนะครับบนอุโบ
ทางด้านนี้ก็จะเป็น พระพิฆเนศนะครับ คลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe และติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเด็กอ้วนคนบ้านนอกด้วยนะครับ
มานะครับ เราขึ้นไปปิดทองใน
ขอบคุณครับ
บนอุโบสถของวัดเขาสูงก่อนนะครับ